มีของดีมาฝาก
อะไรอ่ะ
เจ้าสวนหนึ่งทองแดง
ยากเลยเหรอ
สวยเดิมนะ
โอ้ผิวแดงด้วย อันนี้ตีไว้เท่าไหร่
3 ล้าน เบาๆเบาๆ
3 ล้านเลยอ่ะพี่
เบาๆเบาๆ
เบาเลยเนี่ย
เบาๆ เพจใหญ่ขาย 4-5 ล้านนะ
4-5 ล้าน
โอ้ยพี่ไม่ได้เป็นเพจใหญ่ พี่ก็
เราก็มือใหญ่แล้ว
มือเล็กๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยถ้าจบนะถ้าไม่จบก็ไม่ขึ้นก็เอาที่ว่าราคาไปได้แล้วกัน
เอาพี่
ซื้อขายให้แบบชัดเจนเลย
ลองดูลองดู
พี่ขอต่อคำเดียวได้ไม่ได้2,300,000 บาท
ต่อ700,000เลยเหรอพี่
ราคาอยู่ที่มุมเอาจริง
นี่น้องเสียทองไปตั้ง50
ลองคำนวณดู
บาทแล้วก็โปะตังไปนะพี่องค์นี้
เหรอ อันนั้นพี่ไม่รู้ ราคาอยู่ที่ คนสองคนเลยเพราะว่าพี่ไปก็มันไม่ใช่ว่าชั่วโมงนี้จะขายได้ง่ายพี่บอลจริงป่ะพระหน้าแบบนี้ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วขายได้เลยนะ
แบ่งไปเถอะ
เอาอย่างนี้พี่คำสุดท้ายเลยได้กับไม่ได้25จบเลย
พี่ว่าไง25ตึงนะชั่วโมงเนี้ย
เปียเลย
25พระโอ้โหพี่พระมันเดิมแล้วออกเป็นโซนแดงด้วยทองแดงเนื้อแดงด้วย
เข้าใจครับเป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะวัดกลางบางแก้วก็ถ้าแต่ก่อนพี่ไม่เกี่ยงเลยราคานี้พี่ซื้อเพราะมันขายได้อยู่ประมาณเกือบเรท27 28อยู่แล้ว เอาแบบว่าขยับให้อีกนิดนึง24
จัดไป
24 5เอาไป
2,400,000 บาท
245
โอ้ยังจะมี5ทำไมวะ
2,450,000 บาท
จะมี5ทำไมวะนี่มาดูเลยเนี่ยทายความชัดเจนเลยนะ
คนละครึ่งทางพี่ คนละครึ่งทางน้องขอแล้วกัน
ไม่คือ เอาให้มันเสร็จทำไมเอาทุกวนไปเลย
ขายพี่เข้าไป
นานนานทีได้มาเจอกันหน่อย
ให้เขาไปเถอะ
ได้เข้ามาเนี่ย
โอเคพี่เอาจัดไปเอาโอเคแบ่งให้แบ่งให้แบ่งให้
ขายง่ายๆคล่องๆ
อันนี้จบที่
ต้นปี
2,400,000 บาท
2,400,000 บาทโอเคมากนี่ คือพี่ไม่ได้ขายได้เลยเชื่อเหอะผ้าอย่างนี้อ้าวนานๆทีนะครับที่ได้ซื้อขาย อันเนี้ยวันนี้พี่ไม่ได้เตรียมตังมากระทันหันเลยไม่ได้คิดว่าจะได้ซื้อพระหลักล้านวันนี้
ได้พี่
เอาเป็นว่าลุงก็ส่งเลขบัญชีไว้พี่เดี๋ยวพี่โอนให้ถึงบ้านโอนให้แล้วกัน
ได้
หรือว่าเดี๋ยวจบโอนให้ก็ได้
รู้เรื่อง เรารู้มือกันอยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับพี่ขอบคุณมากพี่
โอเค
ครับเด็กครับ
เอานี้ไว้ก่อน
ค่าน้ำด้วยนะค่าน้ำ 5,000 4-5,000 พอ พี่เจียขายให้ซื้อเนี่ย ขอบใจมากน้องรัก บอยลืมอะไรเปล่า
อ้าวอะไรพี่บอล นึกว่ากลับแล้ว
น้ำพี่ไงน้ำ
น้ำค่าน้ำเหรอ
5,000 พอพี่ไม่เอาเยอะหรอก
อะไรวะเนี่ยต้อง
ขายกัน2 ล้านกว่าแค่5,000 พอให้พี่แค่นั้นแหละ
คือต้องจ่าย
พี่เอาแค่นั้นแหละ พี่เห็นน้องเป็นน้องนะพี่เอาไม่เยอะหรอก
โอ้ ก็เลยเอาแค่นี้
เอาแค่นี้พอถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย 3-4 หมื่นน่ะ
เหรอ
5,000 พอ
อ่ะพี่ขอบคุณมาก
ขอบใจมากน้องเฮงเฮง
โอ้โห
เฮงเฮงรวยรวยๆเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวชี้เป้าให้
โอเคครับ
ไปละบาย
จะชี้เป้าตอนไหนวะเนี่ย อ่ะให้ก็ให้ไม่เป็นไรหรอกให้ซื้อขายกันพี่น้องกัน